บีมวันเนี้ยอากาศดี เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่า ฝนตกแบบมาสองวันแล้วอะเดินเล่นไม่ได้เลยไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันปะ เอ๊ะเห็นไหม